สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้น้องต้นข้าวมาร้องเพลงที่ราชบุรีนะครับ
มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ ห้าสิบหก สมัยค่ะ ปัจจุบันนะคะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ค่ะก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็มาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นิจจาข้ามไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา ทางดาวเรืองพระนามแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองดอนให้หนุ่มสาวมา เออเงยเรียกมา ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็โอ๊ย จะตกเวทีแล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ จับมือนะคะ เดี๋ยวรับชมเพลงต่อไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะเดินให้รอบเลยนะคะ รับรางวัลให้ทั่วเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว โอ้ยคนเดียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเลย แต่ปีนี้มันดูเขินเขินไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญขอบคุณค่ะ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนดูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียวขอบคุณค่ะ ขาดคู่เดินเที่ยว เดินคอยชมงานนี้ ไม่มีเธอนะ เคียงกายขอบคุณค่ะ ทองพระดวงใจ อย่าเพิ่งไปค่ะ ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มาร่วม ขอบคุณค่ะ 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 สาวเมืองกาญจน์หนูดูลิสต์ให้นะคะ แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่มีนะคะ เพลงอื่นแทนได้ไหมคะ ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ ยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าแบบเหงื่อออกแล้วนะคะ ร้อนมากๆ ขอบคุณค่ะ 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 รับฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ อาจารย์คะ ขอเพลงต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 จูบลูกลอยข้าวรวง จะไม่ข้าวรวง เขา สู่ดอกเสียว ถึงวังฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว แล้วขอจูบเดี จูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจะ คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ เมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา ข่าวใบเรียว ดอกแก้มจูบราบเรียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา ก็เพียงว่า แอบลงแก้มเบาๆ กระซิบนั้นเสียงเศร้าๆว่ารักเราเท่า ฟ้า ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขาคู่กันขอบคุณค่ะ ยอดรักกันยัง ไม่ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้โหเตรียมถุงมาด้วยนะคะเนี่ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขาคู่กัน ยอดรักกันลัง ไม่ ขอบคุณค่ะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ค่ะ บอกหนูนะคะเนี่ยหนูเดินไปใช่ไหมคะมีแต่คนบอกว่าร้องให้ได้ร้อยสมัยนะงั้นก็เชียร์กันไปให้ถึงร้อยสมัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะพยายามไปให้ถึงนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไกลมากๆเลยนะคะเนี่ย
โอเคแมงกะบี้นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะดูทุกวันเลยล่าสุดเพลงอะไรคะ
อะ สุพรรณสุพรรณ
อ่า
อ๋อยังไม่ได้เก็บของเลย
นี่ไงคะล่าสุด
ครับ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะแค่ติดตามกันก็ดีใจแล้ว
เอฟซี ค่ะขอบคุณครับ ตอนนี้ทำหน้าที่ตากล้องก่อน
ขอบคุณค่ะ รับฟังเอ่อเพลงต่อไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออไม่ใช่ค่ะ จบสามเพลงหรือยังคะ จบแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะรับรางวัลต่อแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอแจกรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้พ่อพ่อแม่แม่มาเยอะนะคะ ก็เลยจะขอเล่นเกมนิดนึงนะคะ
น้องต้นหอมจะไอ้ต้นข้าวจะไปเล่นเล่นเกมนะครับต้นข้าวต้นข้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุดให้ละกู
ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แชะ ขอบคุณค่ะ ต้องนับนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มันกดไม่ไปมันเป็นไรคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยังเลยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ รอติดตาม ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณ แต่เขาขอขอบคุณแฟนเพลง แต่วันนี้น่าจะไม่มีใน list เพลงอื่นได้ไหมคะ ได้เลยขอบคุณค่ะ หนึ่ง สอง สามแชะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆกันต่อใช่ไหม วันนี้จะเล่นเกมอันนี้นะคะ ถาม ห้าสิบ สมัยนะคะ หนูร้องเพลงอะไรคะ อ่า สี่สิบเก้า สมัยแล้วใช้เพลงอะไรแข่งเพื่อที่จะได้ให้ได้ ห้าสิบ สมัยค่ะ ใครตอบได้วิ่งขึ้นมาเลยนะคะ มีเสื้อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะคะ
โอ้
มาแจกค่ะ
ใครตอบถูกเนี่ย
วิ่งขึ้นมาเลย ไม่มีใครวิ่งขึ้นมาก็หนูก็ก่อยนะคะเนี่ย ห้าสิบ สมัยใช้อะไรแข่งคะ เอ้า ถ้าไม่มีใครตอบหนูจะถามพี่บัตรทู พี่ใช่ไหมคะ ไหนคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เพลงอะไรนะคะ อุ้ย จับมือค่ะ อันนี้ตัวยงค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
พูดเล่นนะคะแม่แม่
<laughs> ตัวยงแต่ไม่ใช่เอา
นี่นะคะเสื้อเอฟ ซี น้องต้นข้าวนะคะ มีจำหน่ายอยู่หน้าเพจนะคะ ก็ฝากติดตามฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณลุง ขอบคุณนะคะ โอ้ มอบรางวัลด้วยแพงกว่าราคาเสื้อหนูอีก
เอฟซีครับวันนี้อุปสรรคคือเวทีมันไกลครับ
ขอบคุณค่ะ
ไกลมาก
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเจอเวทีขนาดนี้มาก่อน
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ปกติเวทีหมอลำเวทีลิเกอ่ะจะจะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ไม่มีเดินสามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมนะฮะสามด้านอ่ะ
ขอบคุณ ค่ะแล้วฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ใช่ค่ะฉลอง ห้าสิบ สมัย ใช่ ฉลอง ขอบคุณค่ะ แล้วฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่ากลับไปถามเมียนะคะ กลับไปถามเมียเธอดูสิ ถามดูให้แน่นอน จะยินดีไหม มาบอกรักใหม่ ถ้าหากยังไม่แน่ใจ กลับไปถามใหม่เธอจ้า กลับไปถามเมียเธอดูเสียใหม่ ถามดูให้แน่ใจ ถามใหม่แล้วค่อยมาหา ถ้าเธอหวาดตัวไม่กล้า ฉันเองก็จนปัญญา หมดทางแก้ ไปถามเมียแล้วค่อยมาเคลียร์กับฉัน ว่าหล่อนนั้น ยินดีให้เธอมีใหม่ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเคกลับไป ฉันเปไหม ถ้าเธอทำได้ ตกลง กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน ดูให้แน่นอนก่อนที่จะมารักลง มาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บอกที่ฉันอา โอ เค กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน แน่นอนก่อนที่จะมารักลง ขอบคุณค่ะ มาตามรักตามส่ง ถ้าหากเมียเขาตกลง บอก ขอบคุณค่ะ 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 จบไปแล้วนะคะบทเพลงกลับไปถามเมียนะคะ เดี๋ยวรับรับฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ พวงมาลัยหลุดนะคะ อย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร แต่อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทันที เธอจึงเป็นนี้ให้เธอเดียว ใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวยังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคืนที่ก่อนสายให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเข้าใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากจะมองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ได้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงแค่เธออย่างนี้ นานๆก็ดีใจ ให้เธอเพียงรักมาก็พอ ไม่ต้องคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เปลี่ยนใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวกับรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคืนที่ผ่อนสายให้รอยช้ำจางหาย ให้สายสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเที่ยวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ สวยได้ดังดาวแค่ปล่อยให้ฉันเที่ยวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เมื่อกี้นะคะได้เอ่อขนมนะคะ ใช่ขนมหรือเปล่า ขนมค่ะ ขนมจากน้องนะคะ เห็นกันไหม ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พ่อสมบัติแล้วก็แม่ก้อยแล้วก็ เอ่อ แม่แนน แม่แนนค่ะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องบนเวทีนี้นะคะ ให้หนูได้มาพบเจอกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวรับชมเพลงต่อไปเลยนะคะ